ในปี 2014 ชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งจากรัฐวิกตอเรีย ประเทศออสเตรเลีย ชื่อว่าแดน ซอนเดอร์ พนักงานเสิร์ฟ ที่มีรายได้เพียงสัปดาห์ละ 700 ดอลลาร์ เขาไม่ใช่อาชญากร แค่คนธรรมดาที่วันหนึ่งดวงพลิกอย่างไม่คาดคิด คืนหนึ่ง หลังจากไปดื่มกับเพื่อนๆ แดนเดินไปกดเงินที่ตู้ ATM ของธนาคาร National Australia Bank แต่สิ่งที่เกิดขึ้น คือจุดเริ่มต้นของเรื่องเหลือเชื่อที่สุดในชีวิตเขา เขากดเงินเกินจากยอดคงเหลือในบัญชี แต่ตู้ก็ยังจ่ายให้ ไม่มีการตัดยอด ไม่มีข้อความแจ้งเตือนจากธนาคาร และที่สำคัญ ยอดในบัญชีของเขาไม่ลดลงเลย ตอนแรกเขาคิดว่า มันคงเป็นบั๊กชั่วคราว แต่หลังจากลองอีกครั้งในช่วงตีหนึ่ง เวลาที่ระบบของธนาคารออฟไลน์ เขาพบว่าเขาสามารถโอนเงินระหว่างบัญชีของตัวเอง ได้ โดยไม่มีการบันทึกธุรกรรมใด ๆ ทั้งสิ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่สองของแดน ซอนเดอร์สเขาเริ่มทดลองมากขึ้น ถอนมากขึ้น จากหลักพันเป็นหลักหมื่น จากหลักหมื่นเป็นหลักแสน และภายในเวลาเพียง 4 เดือนครึ่ง เขาถอนเงินไปมากกว่า 1.6 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย เขาใช้เงินนั้นไปกับชีวิตที่เหมือนฝัน พักโรงแรมหรู บินเจ็ตส่วนตัวไปปาร์ตี้ที่บาหลี จัดเลี้ยงให้เพื่อนฝูง เลี้ยงไวน์ราคาแพง และแม้แต่จ้างดีเจมาเปิดเพลงในบ้านตัวเอง เขาบอกว่า ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนเป็นมหาเศรษฐี โดยไม่ต้องเป็นเศรษฐีจริง ๆ แต่แน่นอน ความสุขที่สร้างบนรอยรั่วของระบบ ย่อมอยู่ไม่นาน หลังจากธนาคารตรวจพบความผิดปกติในระบบ การสืบสวนเริ่มต้นขึ้น และ 3 ปีต่อมา แดนถูกจับกุม ถูกตั้งข้อหาทางการเงินมากกว่า 100 กระทง ศาลตัดสินจำคุกเขา 12 เดือน และบังคับให้คืนเงินทั้งหมดที่ใช้ไป แดนยอมรับผิดโดยไม่มีข้อแก้ตัว และเล่าว่า เขาไม่ได้ตั้งใจจะขโมย แต่ตอนนั้นเขาแค่รู้สึกว่ามันคือระบบที่ปล่อยให้ผมทำได้ หลังออกจากคุก แดน ซอนเดอร์สกลายเป็นคนที่หลายสื่อเรียกว่า ชายที่แหกตู้ ATM ด้วยตัวเอง เขาถูกเชิญไปออกรายการสารคดีและพอดแคสต์รวมถึง TEDx Talk ที่เขาใช้เวทีนั้นเพื่อพูดถึงอำนาจของความโลภและเส้นบางๆระหว่างความฝันกับความผิด 10 กว่าปีผ่านไป เรื่องราวของแดน ยังคงถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในคดีฉ้อโกงที่แปลกที่สุดในประวัติศาสตร์ออสเตรเลีย และวันนี้เขาใช้ชีวิตเรียบง่าย กลับไปเป็นพนักงานในร้านอาหารอีกครั้ง พร้อมบทเรียนหนึ่งที่เขามักพูดกับตัวเองเสมอว่า เงิน มันซื้อได้ทุกอย่าง ยกเว้น ความสงบในใจ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องจริงที่ทั้งเหลือเชื่อและเตือนใจนี้นะคะ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม แชร์ และกดไลค์แล้วพบกันในเรื่องต่อไปค่ะ